ที่เกิดพศสองห้าสี่เจ็ด อายุ ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ด ลิงปีนต้นไม้จ้ะ ต้นสัปดาห์ประตูปิด อึดอัดใจไม่ค่อยสบายใจ ไม่อยากคุยกับใคร ฝนตก ป่วย ปวดหลังปวดไหล่ ปิดมือถือ คุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง คนอื่นก็คุยกับเราไม่รู้เรื่องด้วยเหมือนกัน ประตูเงินก็ปิด นะคะ สัปดาห์นี้บางคนไม่ไปไหนไม่ทำอะไรเลย นอนดูซีรีส์ หรือว่าไปทำงาน หรือไปเจอคนก็เป็นฟีลแบบก้มดูโทรศัพท์มือถืออย่างเดียว นะ เด็กๆไม่ออกจากห้องบางทีอะนะคะ ประตูรักเปิด สัปดาห์นี้เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ยุ่งกับใครไป สัปดาห์อดไม่ได้ ถึงเวลาต้องไปทำงาน ถึงเวลาต้องไปคุย ถึงเวลาต้องอยู่กับครอบครัว ดูสิ เอาเสื้อเอาของขึ้นใส่หลังม้า เอากระเป๋าเดินทาง เอาของขวัญไปฝาก บางคนก็จะมีคนมาหา มีคนมาง้อ งอนกับเพื่อน งอนกับแฟน งอนกับใคร เดี๋ยวกลับมาดีกันนะคะ สุขภาพดูแลตัวเองสักนิดนึงเนาะ ปวดหลังปวดไหล่ปวดท้องเพิ่มมาอีก ระวังน้ำหนักขึ้นนะคะ โสดมีโอกาสพบรักด้วย เด็กๆหลายๆคนถ้ามีความลับบางทีจะหึงหวงกันเยอะหน่อยช่วงนี้ คุณที่เกิดพศสองห้าสามห้า อายุ สามสิบสอง ย่าง สามสิบสาม ลิงผู้สง่างามจ้ะ ประตูปิดต้นสัปดาห์ป่วยไม่สบายไม่อยากยุ่งกับใคร ตกงานอึดอัดใจเรื่องงานไม่อยากจะทำอะไรกับใครอ่ะ ไพ่แบบนี้ถ้าเป็นงานที่ต้องทำอะไรคนเดียวตัดสินใจคนเดียวโอเคทำได้ ถ้าต้องทำงานกับคนเยอะๆบางทีมันขัดใจอ่ะนะคะ รู้สึกเหมือนแบบใครก็ไม่เห็นคุณค่าของเราด้วย เด่นสำหรับการศึกษาเรียนต่อ อ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง หรือทำงานแบบผู้เชี่ยวชาญพิเศษคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ประตูเงินเปิดจ้ะ นะ ขยันหน่อยละกัน มีโอกาสปรับตำแหน่งเรื่องงานด้วย แต่รักประตูปิดสัปดาห์นี้ เฉา อึดอัด ไม่ได้ดังใจ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพต้องดูแลตัวเองให้มากเลยนะ ผื่นแพ้คัน ป่วยไม่สบาย นอนไม่ค่อยหลับ กังวลใจเรื่องสุขภาพหลับๆตื่นๆ ความรักก็ไม่ค่อยดี ถ้ามีปัญหาเรื่องรัก มันจะรักๆเลิกๆ มีแฟนเหมือนไม่มี แต่ตัดกันยังไม่ขาด โสดให้โสดไปก่อน นะคะ เนาะ งานต้องสู้ คุณจะเจอคนข่ม คุณจะเจอคนกดดัน คุณจะเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเซ็ง นะจ๊ะ สู้ๆจ้ะ อย่าเพิ่งออกจากงาน อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานช่วงนี้นะ ลงทุนอะไรที่มันไม่เหมาะก็ไม่ ไม่ควรด้วยนะคะ ตั้งใจทำที่มีให้ดีไปก่อน ควบคุมเรื่องค่าใช้จ่าย เนาะ มันยังจ่ายไหวอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันตึง มันเขียม ต้องอดทน คุณที่เกิดพศสองห้าสองสาม อายุ สี่สิบสี่ ย่าง สี่สิบห้า ลิงในป่าผลไม้จ้ะ ประตูปิด ทะเลาะหงุดหงิดปวดหลังตกงานไม่สบายใจ ทะเลาะกับคนในที่ทำงานอารมณ์ไหนจ๊ะ เออ ปวดหลังปวดเอวป่วยก็ได้ เนาะ ประตูเงินเปิด มีดวงไปไหว้พระทำบุญ มีดวงมา มีคนมาหยิบยืมเราเรื่องเงิน หรือให้แค่คำแนะนำใจดีบอกนู่นบอกนี่ แต่คุณหงุดหงิดเนาะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาสอน ไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องมาบอก มันก็ไม่ค่อยดีนะ บางทีเขาก็หวังดีในตัวเรานะคะ ประตูรักเปิด ต้นสัปดาห์ไม่ค่อยดี ปลายสัปดาห์ดี อยู่ที่ใจเราด้วยเนาะ หงุดหงิดมีโอกาสกลับมาดี ถ้าคุณไม่คิดเยอะเรื่องเยอะมากไปหน่อย นะคะ สัปดาห์นี้การงานเลื่อน ล่าช้ายอดขายก็อืดๆนิ่งๆ แต่ติดขัดมีปัญหาจะมีคนช่วย เป็นผู้หญิงก็ได้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นญาติพี่น้องก็ได้ วุ่นวายเรื่องคนนิดนึงนะคะ แต่ถ้าคุณตั้งใจจะไปถือศีลไปปฏิบัติธรรม หรือกะจะไปเคลียร์ปัญหากับใคร หรือคิดจะให้อภัยอะไรใครเนี่ย อันนี้ดี ลุ้นโชคได้ด้วย นะจ๊ะ โสดมีโอกาสพบรัก ถ้ารักดีอยู่แล้วถนอมน้ำใจกันให้มาก มีโอกาสปรับความเข้าใจกัน นะคะ เนาะ จะมีรักต่างวัยเข้ามาหรือเปล่านะคะ อ่ะ นัดใครเอาไว้ก็มีโอกาสเลื่อนนัดผิดนัดด้วย ว่าเผื่อใจไว้หน่อยเนาะ พศสองห้าหนึ่งหนึ่ง อายุห้าสิบหกย่างห้าสิบเจ็ด ลิงผู้โดดเดี่ยว เอ๊ะ พี่หวานทายไปแล้วนี่ใช่ไหม อ่ะถูกแล้ว สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะ ลิงผู้โดดเดี่ยวเนาะ นะคะ ต้นสัปดาห์ประตูงานปิดปวดหัวนอนไม่ค่อยหลับเครียด กลัวไม่สบายใจประตูเงินเปิด นะคะ เครียดกลัวไม่ได้ไปเที่ยวได้ไป เครียดไม่มี เงินไปจ่ายค่ารถค่าเดินทางหรือเปล่า มีให้จ่าย นะคะ มีเรื่องไม่สบายใจกังวลใจจะได้ไป จะมีปาร์ตี้ แต่บางคนก็ต้องเมาไม่ขับนะ นะ ปลายสัปดาห์ดีประตูรักเปิด เครียดต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์เป็นต้นไปตั้งแต่วันที่สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดีแล้วจ้ะ เงินเข้าคนผลักดันคนช่วยเหลือ ประตูรักก็เปิดนะคะ โสดจะมีโอกาสพบรัก มีปัญหาเรื่องรักผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันช่วยเหลือช่วยกันแก้ไขนะคะ ค้าขายขยันเงินเข้าเป็นจังหวะดี ตกงานได้งาน เป็นสัป เป็นสัปดาห์ที่แบบจะมีคนช่วยเหลือนะ แต่คุณก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะ สู้ๆเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนี่แหละเนาะนะคะ ค้าขายดีมีกำไรเงินพิเศษเงินโบนัสมาถ้าหวังอยู่ขยันตั้งใจทำงานซะ คุณที่เกิดพศสองห้าห้าเก้า อายุแปดขวบย่างเก้าขวบ และสองสี่เก้าเก้า อายุหกสิบแปดย่างหกสิบเก้า ลิงปีนภูเขาจ้ะ ต้นสัปดาห์หงุดหงิดปวดหัวอึดอัด ทะเลาะอะไรกับใครไม่รู้ ทะเลาะกับตัวเองหรือเปล่า ใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจ ไม่อยากจะยุ่ง ดื้อด้วยนะคะ ประตูเงินก็ปิด ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะ ใจเราก็ไม่ดี คนรอบข้างก็ไม่ดี พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ระวังทะเลาะ ระวังป่วย ระวังราหูล้วงทรัพย์นะคะ แต่ใบสุดท้ายขึ้นมาดี คนในครอบครัวรักนะ คนในครอบครัวเมตตานะ เราก็เชื่อเชื่อฟังฟังเขาหน่อย อ่อนๆหน่อยก็ดี ปลายสัปดาห์มีความสุขได้ไปไหว้พระทำบุญกินของอร่อย คนที่บ้านเข้าใจ แฮปปี้จ้ะ บางคนก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วอาจจะทำให้สบายใจขึ้นนะคะ สู้ๆนะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากเป็นพิเศษโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ สีเสริมดวงเป็นสีเขียวนะคะ การทำบุญเสริมดวงทำบุญกับแม่ ทำบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เนาะ หรือไหว้พระแม่ธรณี แบ่งบุญให้ท่านบ่อยๆ ก็เสริมดวงได้ด้วยเหมือนกัน แบ่งให้ไม่ต้องขอหรอกเนาะ เลขหนึ่งสองนะคะ หนึ่งสองสาม เอ่อ หนึ่งสองสาม นี่แหละติดแปดไปด้วย กลับให้ดี นะจ๊ะ